มาเบิ่งหมอลำพี่น้อง รถติด <laughs> หมอลำบ่ได้เบิ่งแต่ว่ามาเบิ่งรถติดติ <laughs> ฝนตกแรงจ้ามื้อนี้ น่าจะขึ้นบ่ได้อยู่นำกันประมาณเกือบ เกือบสิบคันน่ะค่ะ เพราะว่ามัน มันจะมาติดอยู่ปาก อั่น ทางขึ้นนำกันหมดนะคะ ตอนนี้เราก็รอแล้วก็ตอนนี้รถไถมาแล้วค่ะ
นั่นพุ่นพุ่นพุ่นเอื้องพุ่น
อิหยัง
เอื้อง
อิหยัง
เอื้องอยู่หนทาง
ไส
นั่น
บ่ บ่เอามัน
บ่แม่นให้ไปถ่ายอึ้ง
บ่เอา
อึ้งออกเอาซั่น
อึ่งออกแล้วแม่นอยู่ฝนตกแรงเขียดก็ออกแหม
เออ
อยากไปเก็บเขียดน้อยน่ะ รอให้กำลังใจ พ่อใหญ่บึกติดเครื่องรถแล้วบ่น่ะ
ย่างพุ่น
มึงแหน่มีแต่ผู้อันนี้มีแต่ผู้จ่อสิออก เพราะว่ามันอันนี้เนาะ ย้านขึ้นบ่ได้อะ มันจะมาเมินอยู่หม้องข้างหน้านะคะ เพราะว่าฝนตกแรงมากนะคะ หว่างหั้นนะคะ หลาย โดนเติบนะคะ เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ แล้วบัดเทื่อนี้ทางมันเป็นทางค้อย แล้วทีนี้ อั่น น้ำมันก็ไหลลงไร่นาเนาะค่ะ เพราะว่าตรงหั้นมันเป็นร่อง ร่องไร่นานะคะ
บ่มันแห้งอยู่บ่เป็นหยังดอก
ก็รอ เอาใจช่วยเด้อ ผูกบ่ทันแล้วมั้งนั่น
ก็สิได้ซื้อหลาย เอาเขาบ่เล่นบ่
เล่นฝนตกเช้าพู้นแหล้วเขาจั่งเล่น
ไฟสิดูด
ไลฟ์สดเขาเก็บแล้วมันเสี่ยง
ไฟแน่แม่ได้ถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งอยู่
ใจมักค่ะเบิ่งหมอลำ ใจมักขนาดเบิ่งหมอลำ ได้เบิ่งบ่หมอลำ
บ่จ้าว่าเขาเตยเขาก็บ่เตย
<laughs> มื้อหน้ามาเบิ่งใหม่เนาะ เราใจรักเนาะ <laughs>
จ้า มาอยู่จ้าเครื่องในจ้า
เครื่องในซิตี้จ้า
ยาย ยายจูหมูกับยายจอยขี่มอไซค์มันน่ะดอกแม่นผาเด้บ่สิพาเบิ่งเขาบ่เล่นยายเมื่อ
เอ้า เลาขี่มอไซค์มาอีหลีบ่
ว่าซั่นดอก เออ
เลาขี่มอไซค์มาอีหลี
เออเออ
มื้อนี้น่ะ ป๊าด ข้อยว่าแล้วก็ยังว่าถามเลาแหน่เลามามอไซค์อีหลีบ่ก็ยังว่า
คือบ่ว่ามานำไทข่อยยายว่าซั่นดอก
โอ๊ยเนาะ
ยายอีแม่เอานอนอ้วนไม่ใช่หูจับแบบนี้คอยมันบ่มีหม้องกอบ่รถคันน่ะ
มันหายากที่มันอันนั้นน่ะ เนิน
คันนั้นก็แทนที่สิลงมาก่อนว่าซั่น
คันนั้นมันบ่แม่นวิถีมันติล่ะยาย มันตรงมามันก็สิวึบวึบนะ มันสิเป็นแบบอันนี้นะ เอ้า ตั้งแต่กี้ก็บ่ไป
ตะกี้ก็บ่ไป
จอดดับเครื่องอยู่นี่โดนล่ะ เราจอดอยู่นี่บักเคิงหนึ่ง
เขียดหน่อยกับเต็มหนทางอยู่
ฮะ
หน่อยเขียดหน่อยก็เต็มเต็มหนทางอยู่
ใส่ ไปเราไปเก็บเราถือถุงไปเก็บเขียดน้อยเป็นหยังล่ะ
เสียงอึงได้บ่
เอออึ่งออก
ผุนเขาเจ้าการอึงเมื่อผุน <laughs> ว่าแม่ผุน
เดี๋ยวบักหลายหนึ่งอะ
เออ เจ้าการ
มาแล้วอีกคันนะคะคันที่สามจ้ะไปไปไปยาวยาวยาว
มามาเมื่อบ้านเฮา มามา
ยาวยาวยาวเลย อุ้ยจมล้อ
ท่านนั้นก็ยังพวกกันลงไปอยู่
เครื่องล้อเอาตอนนั้นฝนบ่ทันตก
พี่น้องเอ้ย
ไปไป
เพิดเพิ
ไปไป
ด
อู้โอ้ย หลุด <laughs> มันบ่มีหม้องเกาะเหรอ เดมาอันนี้แหละมัน
เอาเสียงเล็กไปนี่เขามี
เออเขามีเหล็กมานำ
พูนทางไฟโตตารถทางทั้ง
พูนอยู่ในรถพู้น
ทางทั้งขวามือ
ให้มันสายตึงซะเกิน มันเสียนี่แหละโอ้ย
เออบ่ได้เมื่อเด้ มันหลายคันนี่มาคิดเพิ่มเด้นี่
อันนี้วุ่นวายผ่านหน้ากล้อง
เป็นไหนเป็นง้อ อุ้งอิงนั่น
<laughs>
บ่
บ่แล้วอุ้งอิงก็บ่ได้เบิ่งมาเบิ่งรถติดบาดนี้
<laughs> ดีคักติ บ่เสียเที่ยวเด้เรา <laughs>
โบกรถแกจอดจอดอันนั้นจะมาแห้งหลาย
เดี๋ยวเราจอดท่าซะก่อน ไปไป
นี่แน่หมาก็ได้
ไปไป วิทย์แล้ว เรียบร้อย
มาแม่พ่อใหญ่บด
<laughs> เอิ้นเอิ้นเอาเด้อผัวไผผัวมัน <laughs> ฝนก็ยังตกต่อเนื่องนะคะ
มาเถินขั้นขาวนั่นขี่จวดลงมาโลดหาว่าโฆษณาคือขั้นเหาะดองๆเนี่ย
เลาย้านเลาย้าน <laughs> ลองเบิ่งก่อนโบติ
เออ โฆษณาละเหาะ
บาดครับเข้าจอดนั่นถอย หน้าถอยหลังอยู่ยาวเลยลูกพี่ยาวเลยยาวเลย
อืม
มาเรามา
มาเหาะ
อ้าวโอ้เราสิหอมาหาเฮาเด้อโอ้ฟอดหอ ช็อตนี่แมว
เหาะดองดอง
เอาแล้วบ่แม่นขับเคลื่อนสี่ล้อหรือเปล่าแล้วบ่แม่น ซี โฟร์ ดี น่ะ โอ้ Ford Ranger มันต้อง Ranger สิ
อันซ่าก็คืนผู้เขาเฮ็ดหวะ
มาแต่เสียงรถบ่มา
เบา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 รถทั้งนั้นนะเบาเบา เย้ แห้งหายเว้ย <laughs> โอ้ย อีกหลายคันนะคะคุณค่ะติดไฟทาแล้วหลายคันนะคะ อันนี้ก็คือมาแห้งแท้
นะ มานี้
เฮ้ย
แสดงว่าเมาบ่
บ่เห็นใจกันเลย เหลืออีกหลายคันติดไฟรอไว้แล้ว โอ้ยเอาใจซอยฟอร์ดซะก่อนเด้อเว้ย
หุ่นตำรวจเราอยู่หุ่นในรถเพิ่นก็ยังคันหนึงอยู่
บ่เออ เอาใจซอยฟอร์ดซะก่อนบางหันว่ามันสิขึ้นได้คนละช็อตเด็ดอยู่
คันคุณได้นี่ขายดีเลยเด้
ซื้อก็ให้มันซื้อมีคันดึงกับรถลุมเด้อรถก็ได้
อา
โอ้ย
ข้อยว่าแม่นเลาสิพุ่งมาพี้ข้อยละหาหม้องหลีกอยู่ว่างหั้น
คันคุณได้ว่านี่ขายดีเลย
มี เสือกมันใหญ่มันลงรูบ่ได้ นี่ อันเสือกลากนี่
เขียดหน่อยนั่นมันไต่มา
มาใหม่
เสือกลากนี่มันมันเส้นใหญ่โพดมันเข้ารูบ่ได้รูเรามันอันรูกอน่ะมันน้อย
มัน มันเต้นมากินแมงเมาอยู่ไฟด้วยน่ะ โอ้ยบักลา
โอ๊ยลูกหลาเอ้ย
แสดง
อืม อ้าว เพิ่นกำลังสิใส่เสือกได้เราก็ลุ้นท่าอีกคือเก่าล่ะวะ ว่าแม่นเห็ดปวกเว้ยเฮ็ดเจ้าคอเจ้าแคอยู่ <laughs>
เอาเอาไปกิน
บัว บัวคือ
แม่นค่ะเห็ดปวกถูกฝน
กินเอาไปกิน
มาไปเนาะ
โอ้ยเขียดหมอได้มานี่กูเลยเฮ็ด
ไป นั่นๆๆกลางทางนั่นยาย นั่นๆๆเขาว่าแม่นๆอยู่นั่น เว้าไป บ่แม่นใกล้ๆยาดมนั่นแหมก่อนฮอดยาดมนั่น
บ่แม่น
เพราะว่าแม่นเขียด
อันนี้เอื้อง เอื้องน้อย เอื้องอันนี้ต้มแซ่บๆเด้อคุณเอกคือบักแหลงอยากมีบ่
ใส่
นี่มาเบิ่ง
ระวังรถได้น่ะ
โอ้
เห็นบ่
อุ๊ยอึ่งออกพี่น้องอ้าไปแล้ว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรถเหยียบ
รถเด้อ
ขี้แตกแปดซะนะ
จอด
เฮ้ย หลอดเสย หลอดเสย เกือบตายเธอ
เหมือนมันเห็นเนาะ
<laughs>
กระโดด
รถมอไซค์เด้อนั่น
อ้าวคุณเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ไป ไปไป โอ้
บอดเบอร์อิหยังก็บ่ต้อง
อีกหลายคันนะคะ
สู่อีไผบ่ได้
ช่วยกันเอาใจแรงใจช่วย พ่อใหญ่บึกมาแล้วบ่นั่น อืม บ่ทันฮอดคิวติ ฝนก็ตกเรื่อยๆโอ้ยฝนดีคัก บ่ทันเซาอยู่ตั้งแต่พู้นเนาะฝนก็ได้แหม ไปตกบ้านเรานำแหน่เอิ้นเมือนำแหน่ขี่รถเมือนำกันโลดฝนนั่น
ไปอันบ่ลงเด้อ
ฮะ